ครับ สวัสดีครับ ผมรุต XR Design ครับ ส่งงานหน่อยครับแปดราง เซตแปดรางพร้อม control พี เอ ศูนย์ แปด RGBfull Color controller ขนาด สอง ยู แบบนี้ ก็สอง output output ละสี่ราง อันนี้ต่อสี่รางนะครับ อันนี้เป็นคนละเซตนะครับ อันนี้อีกแปดราง อันนี้แปดราง ส่งเซตนี้ก่อนแปดราง เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมง
บ่ต้องถามว่าอ้ายสำบายดีบ่บ่ต้องสอว่าอ้ายมีไผแล้วไป พอแต่ได้ยินเสียงก็เข้าใจ บ่ต้องเว้าหลายยายต่อ คืนมาสาเขาบ่ฮักก็สร้าง ให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายยังฮักก็พอ เปิดผ้ากังอ้ายสิพาย่างต่อบ่ต้อง เว้าหลาย มือเจ้าบอกลา อ้ายฮ้องไห้ซ้ำมาขี้มูกย้อยตาโป มือเจ้ากลับมาบ่แม่นว่าอ้ายบ่รู้สึกโตแต่อ้ายยังฮักหลาย
สวยงามครับอันนี้อยู่ในโหมด
อย่าสู่มีแนวกันคันหม่อมพระนางสิโค้งเต้าใจประสงค์ฮักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไป
ดอทหยดน้ำ วิ่งเข้ากลาง ไฟหนึ่งรางก็เหมือนเดิมนะครับ
คันผู้มักก็แบบเก่าบ่ไล่ลืมสู่เก่าอ้ายบ่ลืมฮักเขา
ตัวนี้อยู่สองเมตรไฟ ขนาดสามเซน หนึ่งรางมีอยู่สิบหกคู่สามสิบสองดวง
มีดามดอกดังกัน อีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิบห้าคำอ้ายสิบ่ลืมคำให้จื้อจำเด้อแฟนอ้า
วางเป็นคู่แบบนี้ต่อหนึ่งราง แสงจ้าจ้าสว่างแน่นอน
ย มันฟ้าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายฮักสุดท้ายก็คือเจ้า ไผสิว่าเป็นบ้าก็สร้างอ้ายก็ยังสิฮักคือเก่า
เดี๋ยวลองปรับโหมดดูนะครับ ปรับโหมดดู
บ่อ่อนซ้อนเอาแต่ไผ
อ่า วิ่งออกแบบบาร์วิ่งออกแบบดอท
สิเว้า ขอเพียงอ้ายได้ฮักเจ้าก็พอ
วิ่งออกแบบบาร์หยดน้ำ
กลับมาสาเศร้าสาอย่าให้ให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายยังฮักก็พอ เปิดผ้ากังอ้ายสิพาย่างต่อบ่ต้อง เว้าหลายมือเจ้าบอกลา อ้ายฮ้องไห้ซ้ำมาขี้มูกย้อยตาโป มือเจ้ากลับมาบ่แม่นว่าอ้ายบ่ สิโตแต่อ้ายยังฮักหลายอย่าสุมีแนวกันคันบ่มพะนางสิโค้งเต้าใจประสงค์ฮักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปคันผู้นกกระแดดเดาบ่ไล่ลืมสู่เก่าอ้ายบ่ลืมฮักเขาคือดามดอกดังกันอีตะเว้นก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิบห้าคำอ้ายสิบ่ลืมคำให้จื้อจำเด้อแฟนอ้ายมันฟ้าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายฮักสุดท้ายก็คือเจ้า
วิ่งออกแบบ ดอทหยดน้ำ วิ่งทางเดียว สองช่วง วิ่งยาวแบบบาร์ วิ่งยาวแบบดอท วิ่งยาวแบบบาร์หยดน้ำ โอเคสวยงาม สีสวยครับสีสวยมีฝามันก็จะ เรืองเรืองนวลนวล จ้าจ้าแบบนี้ นี้ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับยังมองเห็นอยู่นะครับ
โอ้ โอ้โอ้
ห้าโมงหกโมงหกโมงยังไม่มืดเท่าไหร่
โอ้โอ้
ไฟป้ายตัวนี้มันสว่างด้วยนะครับ
อย่าสุมีแนวกันคันบ่มพะนางสิโค้งเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปคันผู้นกกระแดดเดาบ่ไล่ลืมสู่เก่าอ้ายบ่ลืมหักเขาคือดังดอกดังกันอีตะเว้นก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิบห้าคำอ้ายสิบ่ลืมคำให้จื้อจำเด้อแฟนอ้ายมันฟ้าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหักสุดท้ายก็คือ
โอเค
เจ้า
พรุ่งนี้แพ็คส่งครับเซตนี้แล้วตามด้วยอีกแปดราง
อีตะเว้นก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิบห้าคำ
แล้วก็แปดรางแล้วก็สี่ราง
อ้ายสิบ่ลืมคำ
สั่งจองกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับแฟนเพจ
ให้จื้อจำเด้อแฟนอ้า
XR Design YouTube Channel เอ็กซ์
ย
อาร์ Design
มันฟ้าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายฮักสุดท้ายก็คือ
เซตสี่รางหกรางแปดราง
เจ้า
ราคาแบบประหยัด แบบจัดเต็ม ว่ามา สอบถามกันเข้ามาได้ งานสั่งทำนะครับ สวยงามครับวันนี้โหมดดาวตก โอเคนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเทส่งให้ลงให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ